สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่กระรอกน้อย ตอนที่10เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่กอนอู ลูกชายลูกพี่ลูกน้องของพระเอกเดินเข้ามาหาพระเอก แล้วเขาก็เห็นลูกโอ๊กในขวด ดังนั้นเขาเลยหยิบขวดนั้นขึ้นมา และถามพระเอกว่านี่คืออะไร แล้วพระเอกเขาก็บอกกอนอูว่า วางมันลงเดี๋ยวนี้ คุณไม่ได้ยินเหรอผมบอกว่าวางมันลงเดี๋ยวนี้ พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้แล้ว กอนอูเขาก็คิดว่า ว้าว ดูแววตาแห่งความตายนั่นสิ เอาจริงนะ อารมณ์ของเขานี่มัน แล้วกอนอูเขาก็พูดกับพระเอกว่า ครับครับผมจะวางมันลงเบาๆเดี๋ยวนี้ล่ะ หลังจากที่เขาวางขวดนั้นลงแล้ว แล้วเขาก็เดินเข้ามาหาพระเอกและพูดว่า แล้วคุณล่ะกำลังมองอะไรอย่างตั้งใจขนาดนั้น แล้วพระเอกเลยพูดว่า ผมกำลังมองอะไรบางอย่างที่น่าสนุกสนุก ดังนั้นกอนอูเลยพูดว่าสนุกงั้นเหรอ มันคืออะไร ขอให้ผมดูหน่อยได้ไหม แล้วพระเอกเขาเลยพูดว่าหยุดกวนผมสักทีเถอะ ถ้าคุณมีอะไรจะพูดก็รีบพูดออกมา แล้วก็ไสหัวไปซะ แล้วกอนอูเขาก็นั่งยองๆ และพูดกับพระเอกว่า วันนี้ผมจะกลับไปที่โซลและผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในเดือนหน้าถ้าไม่มีอะไรทำ แล้วพระเอกเลยถามว่าทำไม พอได้ยินอย่างนี้กอนอูเขาก็ถามพระเอกว่า คุณหมายความว่ายังไงทำไม คุณและคนอื่นๆ ต่างก็ไม่ค่อยใส่ใจ เรื่องการปัดเศษในช่วงนี้ ผมมาที่นี่เพื่อเล่นกอล์ฟแต่ไม่มีใครเล่นด้วยเลย และสถานที่นั้นมันก็เละเทะมากช็อตต่างๆรั่วไหลออกมาเรื่อยๆ และการพัตต์เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดมาก นั่นเป็นส่วนหนึ่งของความสนุก บางทีสำหรับคุณน่ะ ผมคิดว่ามันไม่สะดวกถ้าไม่มีแคดดี้ ไอ้พวกเวรนั้นเอารถกอล์ฟไฟฟ้าไถไปมาทั่วแฟร์เวย์จนกลายเป็นบังเกอร์ไปหมดเลย แล้วพระเอกเขาก็พูดกับกอนอูว่า ถ้านายจะออกไปก็รีบออกไปแบบเงียบๆ อย่าเดินทางมาไกลถึงที่นี่ เพียงเพื่อจะมาทำให้แก้วหูของผมแตก พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้กวนอูเขาก็ปวดหัวสุดๆ นั่นมันไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงที่ผมมาที่นี่นะ โทรหาป้าหน่อยสิไอ้สารเลว คุณไม่สนใจสายของเธอเลย แล้วตอนนี้โทรศัพท์ของผมมันก็จะระเบิดแล้ว ผมก็เบื่อเหมือนกันนะรู้ไหม กับคำถามที่ว่ากอนอูวอนแจกินอาหารพิธีกรรมหรือเปล่า คุณเห็นเขาเทอาหารในชามออกไปไหม ช่วยจับตาดูเขาไว้ด้วย พอได้ยินอย่างนี้แล้วพระเอกเขาเลยพูดว่า ช่วยบอกเธอไปว่าผมกินดีอยู่ดี พอได้ยินอย่างนี้กอนอูเขาก็พูดว่าให้ตายสิ ผมบอกว่าให้นายโทรหาเธอด้วยตัวเองไง โอ้ใช่ ผมได้ยินข่าวที่น่าสนใจมาก ผมได้ยินมาว่าคุณทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายที่โรงอาบน้ำกลางแจ้งมรกตเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหม จุนโมฮยองกำลังพูดจาโอ้อวดในแชทกลุ่ม โดยบอกว่ากระรอกน้อยนั้นทำคะแนนได้ดีมาก กระรอกนั้นคือเด็กเสิร์ฟที่เราเห็นตอนไปรอบๆใช่ไหม น่าประทับใจสุดๆ เขาทำได้ยังไง พอได้ยินอย่างนี้แล้วพระเอกเขาก็คิดว่า ชินจุนโมอีกแล้ว ไอ้สารเลวที่น่ารำคาญสุดๆ แต่กอนอูเขาก็ยังพูดต่ออีกว่า ผมควรจะบอกป้าไหม ถ้าหากเธอรู้เธอคงจะตื่นเต้นมาก คุณยังไม่ได้บอกเธองั้นเหรอ คุณคิดอะไรออกหรือยัง แล้วพระเอกเขาก็พูดขึ้นมาว่า เรื่องนั้นคงเป็นสาเหตุที่แม่โทรมาหาผมไม่หยุดแล้วกอนอูเขาก็พูดว่าทายาทตระกูลกู้มีความเป็นส่วนตัวขนาดไหน เธอคือคนที่ฝังลูกปัดไว้ในอวัยวะเพศของลูกชายของเธอเอง แน่นอนว่าเธอคงดีใจมาก ถ้าได้ยินว่าลูกปัดนั้นมันฟื้นคืนชีพขึ้นมา ป้าเป็นคนอื่นจริงๆนะ เธอคิดเรื่องแบบนั้นได้ยังไง แล้วพระเอกเขาก็นึกถึงก่อนหน้านี้ ก่อนที่แม่ของเขาจะฝังลูกปัดไว้ที่ตรงนั้นของเขา ตอนนั้นแม่ของเขาพยายามพูดกับเขาว่า มันจะมีผลกับคู่ของคุณอย่างแน่นอน และอาจจะช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้ง5ของคุณด้วย ถูกต้องเลยวอนแจ พวกเราต้องพยายามทุกอย่างที่จะทำได้ แล้วพระเอกเขาก็คิดว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปก็จะไม่มีวันสิ้นสุด แล้วกอนอูเขาก็พูดกับพระเอกว่าสำหรับคนที่ทำอะไรตามใจชอบอย่างคุณ แต่คุณกลับเป็นคนที่เชื่อฟังป้าอย่างน่าประหลาดใจ ถ้าแม่ของผมเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องอย่างว่าของผมแบบนั้น ผมจะตัดความสัมพันธ์กับเธอทันที และตอนนั้นพระเอกเขาก็ส่งข้อความหาใครบางคน และคนคนนั้นเขาก็ส่งข้อความกลับมาหาพระเอกว่า ผมกำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวผมจะโทรกลับหาคุณนะ แล้วพระเอกเขาก็นึกถึงแม่ของเขา เธอคงเสียใจมาก เพราะลูกชายของเธอที่ถูกกำหนดมาให้ตายตั้งแต่ยังเด็ก ดังนั้นพยายามตอบสนองความปรารถนาของเธอเมื่อยังเป็นไปได้ แต่พูดตามตรงแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัว นั้นใกล้เคียงกับความจริงมากกว่า ส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ผมขังตัวเองอยู่ในโดวอนยาง ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการแทรกแซงมากเกินไปของเธอ คงจะดีกว่าถ้าบอกเธอภายหลัง ว่าผมค้นพบน้ำฝนแล้ว ถ้าบอกตอนนี้มันจะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากแน่นอน แล้วพระเอกเขาก็นึกภาพออกเลยว่าถ้าแม่ของเขารู้ว่าเขาค้นพบน้ำฝนเมื่อไหร่ แม่ของเขาก็ต้องบอกมาอย่างนี้ พาเขามาที่นี่ทันที เราต้องพาเขาไปพบหมอผี และให้หมอผีอ่านดวงชะตาของเขา แล้วพระเอกเขาก็บอกกอนอูว่ากอนอูหัวหน้าโซอีเป็นสายลับให้แม่ก็พอแล้ว นายอย่าไปเล่าเรื่องไร้สาระพวกนั้นให้เธอฟังนะ บอกแม่ผมว่าผมยุ่งเกินกว่าที่จะรับสายเธอ หรือโทรกลับหาเธอ พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้แล้ว กอนอูก็รีบรับปากพระเอกทันที บอกว่าผมเข้าใจแล้ว และขณะนั้นพระเอกเขาก็คิดว่าสิ่งแรกที่ผมต้องทำก็คือ ผมต้องได้ตัวเขามาก่อน ตัดภาพมาที่นายเอก ตอนนั้นเขาเอานามบัตรของ CEO ชินจุนโมขึ้นมาดู จากนั้นเขาก็ทิ้งมันลงถังขยะ ผมคิดว่าจะเก็บมันไว้เผื่อในกรณีจำเป็น แต่ผมไม่คิดว่าผมจะต้องขอความช่วยเหลือจากบุคคลนั้นเลย เขาเป็นคนเลวอย่างเปิดเผย น่าขยะแขยงมาก ในที่สุดวันจ่ายเงินเดือนก็มาถึงแล้ว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณปล่อยเวลาให้ผ่านไป แล้วนายเอกก็นึกถึงพระเอกขึ้นมา ผู้ชายคนนั้นเขาไม่เคยมาหาผม และไม่เคยเรียกใช้ผมเลย หรือว่าเขากำลังรอผมอยู่หรือเปล่า ถ้าผมปฏิเสธต่อไป ผมจะเป็นยังไงนะ จิตใจของผมยังอยู่ในช่วงแห่งความโกลาหล ความคิดมากมายผุดขึ้นมาในหัว และมันก็หายไปภายในตัวของผมทุกวัน ผมแค่หวังว่าเขาจะจมอยู่กับชีวิตที่แสนยุ่งวุ่นวายและลืมผมไป ถ้าผมสามารถย้อนเวลากลับไปก่อนที่จะพบเขา ผมคงจะระวังมากขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงเขา พอดีที่เวลานั้นคุณลุงก็ขับรถเข้ามา และเรียกนายเอกถามนายเอกว่านายเอกเก็บไข่เสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วก็กลับพร้อมกับเขาเลย จากนั้นนายเอกก็ขึ้นรถมา และเขาก็พูดกับคุณลุงว่า คุณลุงจูซี่ วันนี้ผมจะพาคุณไปกินอะไรอร่อยๆนะ แล้วคุณลุงก็หัวเราะออกมา ถามว่านายเอกมีเงินเท่าไหร่ แล้วนายเอกเขาก็พูดว่าลุงซื้อกาแฟให้ผมตลอดเลย และช่วงนี้มันก็เป็นวันเงินเดือนของผมออก ดังนั้นวันนี้ผมจะเลี้ยงทังซูหยุงให้ลุงนะ เพราะเขาบอกว่าทังซูหยุงที่ร้านขายของว่างข้างล่างนั้นมันอร่อยมาก พอได้ยินอย่างนี้คุณลุงเขาก็หัวเราะออกมา ฮะทังซูหยุงฟังดูเยี่ยมมากเลย งั้นวันนี้เราให้ซองอูเลี้ยงอาหารเราดีกว่า แล้วนายเอกก็เอาไข่ที่เขาเก็บมาได้นั้นไปไว้ จากนั้นเขาก็เดินออกมาบอกคุณลุงว่าเราอยู่ในชุดทำงาน ดังนั้นเราออกไปกินอาหารข้างนอกกันดีกว่า ลุงรอผมอยู่ที่นี่นะ ผมจะไปซื้อมันและรีบกลับมา แล้วนายเอกเขาก็วิ่งไปที่ร้านและบอกกับพนักงานที่ร้านว่า ผมขอทังซูหยุงอันหนึ่ง และขณะนั้นนายเอกเขาก็คิดว่าพวกเขามีเซตจาจังมายอนและจำปงไหม พอนายเอกมองเมนูอาหารข้างบนแล้วก็ทำให้เขาตกใจสุดๆ เพราะว่าอาหารแต่ละอย่างราคาไม่ได้ถูกเลยฮะทังซูอยู่180,000 วอน ต๊อกโบกี้70,000 วอนงั้นเหรอ ตาผมเล่นตลกอะไรกับผมอยู่เนี่ย ราคาที่บ้าระห่ำและไร้สาระพวกนี้ มันคืออะไรกัน แล้วตอนนั้นพนักงานคนนั้นก็ถามนายเอกว่านายเอกจะเอาอะไรอีกไหม แล้วนายเอกเขาก็พูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องถอนเงินทิปของผมออกมา50,000 วอน ไม่นะเดี๋ยวก่อน ถึงผมจะเอาเงินมาเพิ่ม แต่ใครจะกินทังซูอยู่180,000 วอนกันล่ะ แล้วเวลานั้นพนักงานคนนั้นเขาก็ถามนายเอกอีกว่านายเอกต้องการอะไรเพิ่มอีกไหม ในขณะที่นายเอกอ้ำๆอื้อๆอยู่นั้น ผมควรจะทำยังไงดี ตอนนี้ลุงรออยู่นะ พอดีที่เวลานั้นพระเอกก็เดินเข้ามายื่นบัตรของเขาให้กับพนักงานคนนั้น บอกว่าคำสั่งซื้อของนายเอกนั้นให้ใส่ไว้ที่บิลของเขา ใช้บัตรของเขาได้ และเวลานั้นพอนายเอกเห็นว่าพระเอกเดินเข้ามาจ่ายค่าอาหารให้เขา ดังนั้นเขาก็ได้แต่หันมองหน้าของพระเอก แล้วพระเอกพอเห็นว่านายเอกมองหน้าของเขา ดังนั้นเขาเลยถามนายเอกว่าหาอะไร ผมควรจะซื้อให้คุณเพิ่มไหม แต่แล้วนายเอกเขาก็ปฏิเสธไปบอกว่าไม่ และขณะนั้นนายเอกเขาก็คิดว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงจ่ายให้ผมล่ะ จากนั้นเขาก็บอกพนักงานคนนั้นว่าทางซูยุกที่เขาสั่งนั้นเขาขอห่อกลับบ้านนะ แล้วพนักงานคนนั้นก็บอกว่าได้ฉันจะเปลี่ยนมาเป็นสั่งกลับบ้านนะ แล้วเวลานั้นนายเอกเขาก็หันมาบอกพระเอกว่าขอบคุณมากนะ เอาไว้วันหลังผมจะจ่ายคืนให้คุณแน่ พอได้ยินอย่างนี้พระเอกเลยพูดว่า คุณบอกว่าพรุ่งนี้คุณจะจ่ายเงินให้ผมงั้นเหรอใช่ได้ งั้นผมจะตั้งตารอนะยอนซองอู และเวลานั้นเพื่อนๆของพระเอกพวกเขาก็เร่งพระเอกบอกว่ามันถึงเวลาออกไปแล้ว จากนั้นพระเอกเขาก็ออกไป และนายเอกพอเขามองเซตจานอาหารทางซูอยู่ที่เขาสั่งมานั้น เขาก็คิดว่าฮะผมเป็นหนี้180,000 วอน ดังนั้นผมจะต้องจ่ายเงินคืนอย่างแน่นอน หลังจากนั้นนายเอกก็เอาอาหารนั้นไปส่งให้กับคุณลุง ในระหว่างนั้นเขาก็คิดว่าคุณลุงชอบมันมาก และมันก็อร่อยมากด้วย แต่180,000 วอน นี่มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าเขาใส่เกล็ดทองลงไป หรืออะไรประมาณนั้น แล้วผมก็ไปยืมเงินของผู้ชายคนนั้นมา แต่ถึงยังไงก็ดี วันนี้เป็นวันที่เงินเดือนของผมออก พอผู้จัดการเห็นนายเอก ดังนั้นเขาเลยถามนายเอกว่ายอนซองอู คุณมาที่นี่เพื่อรับเงินเดือนใช่ไหม หลังจากนั้นเขาก็เอาเงินเดือนมายื่นให้กับนายเอก และเขาก็พูดว่ามองดูคุณสิยิ้มกว้างจนปากของคุณจะฉีกถึงหูอยู่แล้ว คุณรักเงินมากขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วนายเอกเลยพูดว่า มีใครที่ไม่ชอบเงินบ้างล่ะ แล้วผู้จัดการเขาก็พูดว่า คุณจะใช้โทรศัพท์ใช่ไหม ไม่มีอินเทอร์เน็ต และโทรได้ไม่เกิน10 นาทีนะ หลังจากนั้นนายเอกก็รีบรับโทรศัพท์มา แล้วเขาก็โทรหาคุณยายทันที พอยายเห็นนายเอก ดังนั้นเขาเลยพูดกับนายเอกว่า โอ้หนูน้อยที่แสนหวานของยาย ลูกสุนัขที่น่ารักของยาย แต่หน้าตาของคุณมันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าคุณกำลังลำบากเพราะยายของคุณหรือเปล่า หน้าของคุณเล็กเรียวลง และนายเอกเขาก็แปลกใจเมื่อเห็นว่ายายของผมตัดผมสั้น ดังนั้นเขาเลยถามยายของเขาว่า คุณยาย ผมของคุณเป็นอะไร แล้วยายก็บอกว่า ยายเอาแต่นอนทั้งวัน ผมยาวมันน่ารำคาญ ต้องมีคนคอยสระผมให้มันยุ่งยากเกินไป ยายเลยตัดมันทิ้งไป พอตัดออกไปแล้วมันรู้สึกดีมากเลย มันเย็นสบาย ถ้ารู้อย่างนี้ยายคงตัดไปนานแล้ว พอได้ยินยายพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความปวดใจ ที่เขาไม่สามารถอยู่ดูแลยายได้ พอเห็นว่านายเอกร้องไห้ออกมา ดังนั้นยายก็ถามนายเอกว่าซองอูนี่คุณร้องไห้เหรอ โอ้ที่รัก เหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่จะร้องไห้อีกแล้ว แล้วนายเอกเขาก็หันหน้าหนีและบอกว่าผมไม่ได้ร้องไห้นะ แต่ยายของเขาก็พูดว่าเอาล่ะเช็ดน้ำตาของคุณแล้ว ให้ยายได้เห็นหน้าสวยๆของเธออีกครั้งหน่อย เธอจำที่ยายบอกได้ไหม ด้วยจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณ อย่าปล่อยให้สิ่งชั่วร้ายดึงดูดคุณ ดังนั้นหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ แล้วนายเอกเขาก็บอกว่าอ๋อใช่แล้วใช่แล้ว ผมจะระวังคนไม่ดี และผมจะหลีกเลี่ยงการเห็นสิ่งที่น่ารังเกียจ และขณะนั้นนายเอกเขาก็อดร้องไห้ไม่ได้จริง ๆ เรื่องนี้มันน่าใจสลายจริง ๆ ก่อนหน้านี้ผมยังเห็นยายสวดมนต์โดยที่มีผมรวบเรียบร้อยเป็นมวยอยู่เลย แล้วนายเอกเขาก็บอกคุณยายว่า ผมจะทำงานหนักหาเงิน แล้วจะรีบกลับไป คุณยายต้องฟังหมอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะเข้าใจไหม ครั้งหน้าที่ผมไปโรงพยาบาล ผมจะไปถามพยาบาลทุกคนว่า คุณยายเชื่อฟัง และได้ฟื้นฟูร่างกายหรือยัง ผมจะถามพยาบาลทุกคนว่า คุณยายทำตัวดีหรือไม่ หลังจากนั้นนายเอกเขาก็วางสายไป และเขาก็แอบร้องไห้ด้วยความปวดใจ ผมกลัวว่ายายจะร้องไห้เมื่อได้เห็นผม แต่สุดท้ายแล้วผมกลับเป็นคนที่ร้องไห้แทน ยายเห็นผมเป็นแบบนี้ ยายคงจะปวดใจน่าดู แล้วนายเอกก็เปิดแชทในกลุ่มของพวกเขา ผมควรจะแจ้งให้เพื่อนๆในกลุ่มแชททราบว่า ผมยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นนายเอกเลยพิมพ์ข้อความไปว่า ทุกคนผมยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นนายเอกเขาก็คิดว่า ผมควรจะโทรหาคายูจินเร็วๆนี้เหมือนกัน แล้วนายเอกเขาก็รีบโทรหาคายูจิน แต่พอดีที่เพื่อนของเขารับสายเท่านั้นแหละ ผู้จัดการเขาก็ออกมาและบอกว่ามันหมดเวลาแล้ว แล้วนายเอกก็รีบบอกคายูจินไปว่าผมต้องไปแล้ว แล้วผมจะโทรหาคุณอีกครั้งนะ หลังจากนั้นนายเอกเขาก็วางสายไป จากนั้นนายเอกก็ไปหาแทซอง และในระหว่างนั้นเขาก็คิดว่าพรุ่งนี้เช้า ผมจะโบกรถซูลาวอนเข้าเมือง เพื่อชำระเงินกู้ จากนั้นกลับมาจ่ายเงินให้กับผู้ชายคนนั้น180,000 วอน และซื้อตั๋วอาหารให้เพียงพอ ผมได้รับเคล็ดลับมากมายในเดือนนี้ ดังนั้นผมจึงมีเวลาหายใจบ้างเล็กน้อย ผมควรจะเลี้ยงแทซองไฮยองสักครั้งนะ เพราะเขาชอบซื้อของมาให้ผมอยู่เสมอ ผมไปหาเขาที่แฟรี่เอนเนกแล้ว แต่เขาไม่อยู่ที่นั่น แล้วเขาไปไหนล่ะ ถ้าคิดดูดีๆ ทำไมเราไม่ค่อยได้เจอกันในช่วงนี้ ผมไม่คิดว่ามันจะเคยเป็นแบบนี้มาก่อน มีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่า พอดีที่เวลานั้นแทซองก็มาหานายเอกด้วย พอเห็นอย่างนั้นนายเอกเขาก็เรียกแทซอง แทซองฮยอง และแทซองเขาก็หันมาเห็นว่านายเอก โอ้ซองอู นี่คุณเพิ่งเลิกงานงั้นเหรอ แล้วนายเอกเลยถามแทซองว่า คุณมาที่นี่ ผมเพิ่งไปที่แฟรี่เอนเนกเพื่อตามหาคุณ เราคงจะพลาดกันไป แทซองฮยอง พรุ่งนี้มากินข้าวเที่ยงกับผมนะ ของกินของผมเอง แล้วแทซองเขาก็เดินเข้ามาบอกนายเอกว่า คุณประหยัดได้อะไรบ้าง เดือนนี้มาทำเคล็ดลับดีๆกันหน่อยไหม แต่ซองอู ผมขอโทษจริงๆนะ แต่คุณช่วยผมหน่อยได้ไหม พอเห็นสีหน้าท่าทางของแทซองอย่างนี้แล้วนายเอกเขาก็คิดว่ามันคือเรื่องอะไร ผมไม่เคยเห็นแทซองฮยองดูเคร่งขรึมขนาดนี้มาก่อน แล้วนายเอกเลยถามแทซองว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วแทซองเขาก็พูดว่า ใช่แล้ว มีบางอย่างผิดปกติ มีบางอย่างที่มันใหญ่มากจริง ๆ ผมถามคุณเพราะว่าจริง ๆ แล้ว ผมไม่มีใครอื่นให้หันไปพึ่งอีกแล้ว คุณให้ผมยืมเงินหน่อยได้ไหม ในขณะที่เทซองฮยองเขากำลังยืมเงินกับนายเอกอยู่นั้น และแล้วมันก็จบลงนะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่าพระเอกและนายเอกพวกเขาทั้งคู่จะเป็นยังไงกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ